ปลาอะไรลงบุญเนาะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนู่นอยู่นู่นครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยทอดแหครับ เมื่อวานวันพระไม่ได้ออกไปไหน ทำเมนูอาหารกับปะนาง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนึ่งปลาช่อนใหญ่ <laughs> วันนี้เลยพาออกมาทอดแหหมายนี้ลุงเนตรเคยมาตั้งแต่ปีที่แล้วละแต่มาครั้งนี้จะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะน้ำมันเยอะ เนี่ยครับ น้ำยังไม่แห้งเลย ลองดูเนาะ ลุงเนตรเอาแหมาสองผืน ผืนนี้ตาสี่เซน ผืนแดงเนี่ยห้าเซนตาห้าเซนผืนนี้หกศอกผืนนี้เจ็ดศอก เดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรนะว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า หาอยู่หากินแบบลุงเนตรหากินกับธรรมชาติเนาะทำไม่ได้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะไปครับลองดูสักสองสามโพม <laughs> ลุงเนตรใช้แหสี่เซนก่อนครับ แหห้าเซน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แหถี่มีโอกาสได้ตัวครับ แหห่างเนี่ย โอกาสแห้วสูง <laughs> จะมีปลาหรือเปล่าวันนี้ ตอนเย็นๆนะครับลุงเนตรออกมาเนี่ยออกมาตอนเย็นๆตอนเย็นๆเนี่ยปลามันขึ้นดีนะ เดี๋ยวลองดูเนาะ จะหมานหรือเปล่าจะพอเดี๋ยวตำน้ำพริกไหม โอ้ย ลุงเนตรนั่งรอปลาขึ้นเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะโอ้โหนู่น ปลาอะไรนะ ขึ้นไกลหน่อยครับ ขึ้นไกลหน่อย ต้องเงียบๆครับเงียบๆนั่งรอปลาขึ้นตรงเงียบๆลุงเนตรจะไม่ใช้เสียงแล้วนะครับ ห้ามเสียงดังนะ <laughs> ไม่ขึ้นเลยครับ ลุงเนตรถือแหรอจะปวดแขนหมดละ <laughs> ปลาอะไรลงบุญเนาะ ถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนู่นอยู่นู่นครับ มันขึ้นไกล ถึงหรือเปล่า โอ้ ขึ้นโน่นเมื่อกี้นี่ขึ้นไกลครับ เม็ดขึ้นไหม ดักวิท แหสี่เซน อืม เงียบเลย ขึ้นไกล ลองดูนะลองดู ทันหรือเปล่า โอ้น้ำลึกน้ำลึก โอ้ไม่ลึกเท่าไหร่นี่ <laughs> ไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้แบบนี้สบาย นั่งรอนานเกิน ทันไหม โอ้มีแต่ไม้ สักตัวไหม มีแต่ไม้ครับ โอ้ไม้ทั้งนั้นเลย นิ่มซิ่ง อ่ะอุ๊ยอะไร อะไรทึกเอา อะไร หลอดละมั้ง ไม่เจอเลย มันน่ามาก มันอยู่ยังไง ไม่เจอเลยครับ อืม ไม้เยอะ ไม่เจอไม่เจอ น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นโขดดิน เออ ทีแรกแห้วโอ้ยมีแต่ไม้ โอ้โห <laughs> ติดแต่ไม้ เต็มเลย มันขึ้นไกล นั่งรอนานเกินครับ ติดมาอย่างใหญ่เลย <laughs> เอ๊ะไม่น่าพลาดนะ โอ้ เนี่ยดูมันติดมาสิ โอ้โหขอนไม้ใหญ่เลย นี่ครับ <laughs> ติดขึ้นมา ทีแรกแห้วทีแรกแห้ว ไม่ได้ตำน้ำพริกละวันนี้ เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าขยับไปทางโน้น ทอดทีแรกแห้ว <laughs> เปลี่ยนแหเปลี่ยนแห ลองใช้ตาห้าเซนบ้าง ห้าเซนนี่หกศอกเองนะครับไม่ใหญ่ แต่หมานนะแหลุงเนตรผืนเนี้ยหมานมาก ดูซิจะพอได้ตำน้ำพริกไหมวันนี้ ตาสี่เซนพักไว้ก่อน ทอดทีแรกแห้วเปลี่ยนกัน ลุงเนตรก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะนั่งรอปลาขึ้นเนี่ย แต่ลุงเนตรก็ตัดต่อออกครับให้มันสั้นลง ถ้าไม่ตัดต่อโหหลายชั่วโมง ตอนนี้ตะวันก็เพียงปากก๊อกละ <laughs> ส้มปากโจโล มาแบบนี้อากาศมันเย็น แต่พักก่อนครับผู้แงน ปลาอะไรมาขึ้นข้างตะลิ่งนี่ ปลาอะไร ขึ้นสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ทอดถึงอยู่ครับไม่ใช่ว่าทันอยู่ทอดถึงอยู่ ว่าอะไร น้ำหางยาวๆ โอ้ มีเม็ดมีเม็ดมีเม็ด มีเม็ด กดตีนแหไว้ก่อน โอ้โหมันเป็นโขดดิน โอ้ ลม โอ้มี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  มีครับมี กดตีนแหไว้ก่อนเน็ตชนใส่เมื่อกี้ เม็ดขึ้นสู้เลย กดตีนแหไว้ก่อน โอ้ แหตาห้าเซนนี่ก็พาเหมือนกันนะ เนี่ยชนใส่ตรงเนี้ย มันเป็นขี้โคลนครับลึกเลยโอ้ไปโขดดินด้วยเนี่ยลองดูปลาอะไร ชนใส่แรงเหมือนกันนะ หายแซบ ออกละมั้ง โอ้มันเป็นหลุม เออ อะไร อะไรที่ทึดใช่หรือเปล่าร่วมไม้ อืม ขึ้นใกล้ด้วย ไม่ขึ้นไกลนะเนี่ย เออออกสละมัง หายแซบ ลูกเรียกชนใส่อยู่นะเมื่อกี้นะ แต่มันเป็นลมหน่อย หายแซบครับ เม็ดสู้เลย นี่อะไร ไม่ใช่อีก ออกละออกละออกละ แบบนี้ออกละ เออ โอ้ได้อยู่ โอ้ นึกว่าไม่ทัน โอ้ตัวสวยเหมือนกันเนี่ย ช่อนครับช่อนเอาละ โอ้ โอ้ยสองไม้ โอ้พอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริก โอ้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ตัวสวยเหมือนกันฮะ นึกว่าไม่ทันนึกว่าหายแซบละ นี่แหตาห้าเซน มันต้องแบบนี้ โอ้ยรองเท้าก็หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวเอารองเท้า นี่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 เดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆ สวยเลยนะ ไม่ใช่ของเล่น ร้อยเหงือกมาเรียบร้อย <laughs> เอาละ พอได้ตำน้ำพริกแล้ว อืม โอ้ ตัวสวยเหมือนกัน นึกว่าจะไม่ได้สักตัวแล้ว <laughs> ชนใส่ลูกเน่ลูกเน่ดูอ่ะออกไปแล้วมั่งอีนี่ มันเป็นขี้โคลนครับเป็นลม มันลึกขี้เลน โอ้ต้องเอาอะไรขัดไว้ก่อนอะ เดี๋ยวหาอะไรขัดตะข้องไว้ก่อนครับ โอ้มัดไว้ดีกว่า กูหายแซบ <coughs> โอ้ย ไม่แห้วละไม่แห้วละ เดี๋ยวมัดตะข้องไว้ก่อน มัดงามันครับ ป้องกันนะครับมัดไว้ดีกว่า เอาละไม่ออกแล้วมั้ง เอาไม้ขัดไว้ด้วยครับ เดี๋ยวหายแซบ น้ำก็เยอะ ไม้ขัดไว้ เอาเรียบร้อยละทีนี้ ใส่น้ำไปก่อน รองเท้าก็โห ตัวเดียวนี่แหละ หนีแล้ว เดี๋ยวรัดดูสักที ตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้ดูครับ มันเป็นเศษใบไม้แล้วก็เป็นลม ดูได้ดูอ่ะมันออกไปแล้ว ยังดีนะที่หาเจอถ้าหรือแหนี่เสร็จเลยไม่ได้อะ เดี๋ยวย้ายไปทางโน้นดีกว่า ไปนั่งแอบๆทางโน้น เราเปลี่ยนแหสี่เซนบ้าง <laughs> เปลี่ยนกัน เมื่อกี้ได้ไปช่อนตัวหนึ่งฟุกครับฟุก แหใหม่นะเนี่ยสี่เซนเนี่ยแหใหม่ครับ ลุงเนตรชอบแหที่มันไม่มีเพลา จะได้สักตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ปลามันขึ้นไกล โอ้ เห็นไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย น้ำก็ไม่ลึกโอ้ โอ้ตะข้อง ข้องจมน้ำ อืม ทันไหม น้ำไม่ลึก โอ้ยทีนี้ลึกหน่อย ถึงหรือเปล่า ดักเซฟ <laughs> เออปลาอะไร ถีบน้ำแรงเลย ไม่ทันตะละมัง ไม่มีไฟไม่มีเม็ดเลย ดูเนตเดิน เหยียบเหยียบตีนแหไว้ก่อนครับ <laughs> เพื่อฟลุก ไม่ทันสละมัง โอ้ปลาอะไรนี่ โอ้ โดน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  โอ้เร็วมากปลาอะไรนี่ ไปไหนละ มีมีมีนะมีนะ เอ้า โดนนะโดนนะเมื่อกี้นะ โอ้ โดนแล้วครับ โอ้ ปลานิล โอ้ปลานิลใหญ่เลย โอ้ โอ้ ปลานิลครับปลานิล หมานครับหมาน ปลานิลใหญ่ เรียบร้อยแบบนี้นะพันแหขึ้นเลย พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ปลานิลปลานิลโอ้ยตัวใหญ่เลย เรียกว่าทำไมขึ้นน้ำมันบานไม่มีน้ำหางอะไรเลย โอ้โห เสร็จเสร็จลงได้ละ อ้าวแหใหม่ก็มาเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นบนหน่อยไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ ขึ้นยากเลยนะตะลิ่งนี่นะ โอ้ช่อนตัวครับ เอาละ แบบนี้เสร็จโอ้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  ปลานิลเยี่ยวด้วย <laughs> ปลานิลมันเยี่ยวออกด้วย โอ้โอ้โอ้ แบบนี้ค่อยชั่วเนาะ อย่าพันแหมาแล้วรอดยาก ไหนอะลูกแห โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับโอ้ อืม โอ้ยติดแห โอ้โหนี่ครับโอ้เยี่ยววันนี้เยี่ยวออกด้วย <laughs> มานั่นหมา โอ้โหตัวใหญ่เลย เอาละ สองตัวแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริก แบบนี้ก็ชั่วหน่อย แหไม่ก็หมานเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวลุงเนตรทอดอีกสักทีก็พอแล้วครับ จะไปลงคลิปไม่ทันมันจะมืด ได้สองตัวก็เอาละพอได้ตำน้ำพริก คลิปลุงเนตรทำวันนี้นะครับ ทำวันนี้ลงวันนี้เลย ขึ้นหรือเปล่า โอ้นู่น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 ขึ้นนู่น อืม ขึ้นไกลหน่อย อาทิตย์จะตกดินแล้ว ดู นั่น อืมไม่ขึ้นข้างตะลิ่งนะครับ ลองดูเนาะได้ไม่ได้ก็ไม่เอาละจะมืดแล้วครับเดี๋ยวจะไปลงคลิป ขึ้นดีจังเลยข้างตะลิ่งเนี่ย มาอยู่ทำไมตรงนี้นี่ โอ้ ลองดูลองดู เดี๋ยวเน็ตเอากล้องให้ดูใกล้ๆ ขึ้นอยู่แต่ตรงเนี้ย เป็นป่าเลยบุ๊บบุ๊บบุ๊บ โอ้ โอ้มันเป็นตอไม้ โอ้ยโดด โอ้ มันเป็นตอไม้ อะไรเนี่ย ฟองบู โอ้ตอไม้มีนี่เอง ถึงว่าปลาทำไมขึ้นบ่อยจัง โอ้ยตรงนี้ลึกนี่ โอ้ บุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่เนี่ย โอ้โหมันเป็นแบบนี้นี่เอง อืม ถูกหรือเปล่า โอ้โห โอ้ โอ้ ลึกครับตรงนี้ลึก โอ้ตรงนี้มันลึกนี่ ถึงว่าปลาทำไมขึ้นบ่อยจัง โอ้ ไม่เจอเลย โอ้มันอยู่แบบนี้นี่เอง แล้วปลาไปไหนหมด ไม่ทึกไม่ทักสักตัวเลย มันลึกครับ ทั้งลึกทั้งหลมเลย โอ้ทั้งลึกทั้งหลม โอ้หาไม่เจอแบบนี้ โอ้ลม ถึงว่าปลาทำไมมาขึ้นบ่อยจังเลยตรงนี้ เอ๊ะทำไมไม่โดนสักตัว ไม่เจอเลยครับ เพราะเพราะ สองตัวก็พอได้ตำน้ำพริกละ อืม หน่ามากหน่ามาก ไม่เจอ โอ้ยเห็นว่ามันลึกนี่ โอ้ย แหมีกับอะไรเนี่ย อู้ อืม พอละพอละ ตะวันตกดินแล้วครับ น่าจะโดนบ้าง ขึ้นดูบุ๊บบุ๊บบุ๊บ ไปสรุปผลงาน หนาว ช่อนตัว นินตัวโอ้ใหญ่เลย พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ <laughs> หาอยู่หากินแบบนี้กับแบบเนี้ยโอ้ใหญ่เลย ฟุกครับฟุก ช่อนตัวสวยเหมือนกันนะ เนาะ เอาถ่ายดูจะจะ ครับ วันนี้ลุงเน่ก็พามาทอดแหเนาะทอดแหหลายทีเหมือนกันแต่ลุงเน่ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ปลาลุงเน่ออกมาเย็นหน่อย แบบนี้เดี๋ยวต้องเอาเบ็ดมาใส่ละต้องหาเหยื่อก่อนครับ หมายสวยเหมือนกันหมายนี้ลุงเน่เคยมาละแต่น้ำมันยังไม่ลดเท่าไหร่น้ำมันก็ลึกบ้างตื้นบ้างเนาะปลาก็ขึ้นดีเหมือนกันนะแต่มันขึ้นไกลลุงเน่กลับบ้านก่อนนะครับ ไม่แห้วไม่แห้วเดี๋ยวจะรีบไปลงคลิป วันนี้อาจจะลงคลิปดึกหน่อยอีกละ เพราะว่าเมื่อวานวันพระไม่ได้ออกทำคลิป วันนี้เลยพามาทอดแห ก็ยังไม่แห้ว ได้สองตัว ช่อนตัวนินตัวขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากเข้าลาบปาก นักตึกกึก <laughs> ไปกลับบ้าน
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
หนาว
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย